นักร้องปริศนาหมายเลขเจ็ด ผมขอฟังเสียง คุณ
คนคนนี้ ทำได้ เขาคือคนร้องเพราะ
เสียงจริงของเขาเลยครับ ชัวร์ร้องเพราะแน่นอน
ชัดเจนครับ เพราะ
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่า ผู้แก่ เอาแม่บองประโอนได้ คืนละวันของชาวดาวพรุ่งนี้เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบายให้ทวนที
นี่ยุ้ย
เธอ
เฝ้าแต่รอรักคนที่เขา
เอาหางเพื่อนเต้นแล้ว
รัก
เอาเสื้อข้างในออกหน่อย
เรา นั่งเศร้าซึมป่วยในใจ
จริง
ลมหลี ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็ทุกชีวิตน้องมีอายนั้นประจำใจ เกิดมาใต้ฟ้า เดียวกัน ความรักนั้นยิ่งกว่าใด ความน้ำทิ่มตำหัวใจ แผลสบายยังชุ่มช้ำไปด้วยรอยน้ำตา ตายตาย
เพลงเร็วไม่ได้หรอ เพลงเร็วสักเพลงอ่ะ เดี๋ยวจะลุกไปเต้นกับอะตอมให้ อุ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจใกล้สองหมื่นแล้ว ถ้าหัวใจถึง กี่หมื่นดีนะเดี๋ยวจะไปฟ้อนหวานๆซอขอเพลงฟ้อนหวานๆได้ไหมวันนี้อยากฟ้อน
เพลงอะไรนะ
เกิดมาใต้ฟ้าเดียวกัน เถิดความรักนั้นยิ่งกว่าใด
หน้าเมย์ยุ้ยเป็นตัว
ฝากลืมพูดสิ ฟ้อนมันหวานนี่เป็นจ้ะพอร้องอันนี้ไม่เป็น
แล้วเป็นไรทำไมต้องแต่งหน้า
และสบายยังชุ่มช้ำไปด้วยรอยน้ำตา บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่า
เฮานั้นมีผู้เฒ่า
ผู้แก่
อยากเออ
น้ำเงาหรือสับสมอ้อยบางตอนหลับมอง เด่นแต่เนียงทอสมปวดเนาจำบอง เด่นแต่เนียงทอสมปวดเนาจำบอง ลืมพูดสิ เพราะอะไรอ่ะ
อันแรกอะ
วันนี้มัน แอล ดี เราไม่ไหว
ไหวระดับเราละ
โอ้ยให้ร้องตะคีชะนีเนาะสู
โอ๊ยหัวใจถึงสองหมื่นแล้วต้องเต้นแล้วอัน
ฉันเจ็บคอแล้วคีชะนีเนี่ย โอ้ยเอาคีผู้ชายได้ไหมเปลี่ยนเพลงได้ปะ
ได้นี่แหละ
เอาตอนไปเปลี่ยนชุดเร็ว
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราเธอแต่งโตมาดแมนหุ่นปาน
ยายยายซ้อมแล้วเหมือนอีดำดงมากอ่ะเหมือนอีดำดงมาก ยายรู้อีดำดงไหม
เราน้ำผู้สาวซึ่งบอยังอายตอนเราน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไฮแทนนอ โอ้
ยายเหมือนอีดำดงมากยายเคยดูดำดงไหม
ไม่ในเมื่อไอ้ซอมันกล้าร้องยายก็กล้าเต้นให้มันวะ
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายหุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวล่อคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้โอ้ละนะ
เต้นไง
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้โอ้ละนะ ลืมลืมหัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 สรุปพรุ่งนี้ไม่มีเสียงแล้ว
พรุ่งนี้ซ้อมไม่มีเสียงค่ะ
เอาที่มันร้องง่ายๆไหม
เรียนเรียนโทรศัพท์อยู่ไป ตอนเป็นเพื่อนกับเจม
ไม่มีใครสู้ชีวิตเท่าคนฟังแล้วตอนเนี้ย
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก้แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก้สิบบอหุ่นมาโชว์คือหักแขนนออายสั่งบอยางอายตอนเบานำผู้สาวสั่งบอยางอายตอนเบานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไฮแท้นอ โอ้ โอ้โอ้ละนา สวัสดีค่ะ กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออ้ายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวล่อของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ
ยุ้ย เจ้าสิมาหัวอย่างมาไม่เป็นตลกนี่
เขา
มาห้องเพลงมาไม่
เดี๋ยวจะเต้นให้เดี๋ยวจะเต้นให้
เจ้าสิมาตลกอย่างมาไม่เป็นตลกนี่นี่
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้ละนะ ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 
ฉันคิดเพลงไม่ออกเลยเพลงอะไร
ร้องหลบลิขสิทธิ์สุดๆเลยค่ะ เปิดใจสาวแต่
มีคนบอกว่าไม่ไม่เพิ่มหนี้ไม่ใช่ไม่ปลดหนี้นะ ไม่เพิ่มหนี้
อะไร
ลืมไปว่าหัวใจคนฮักอันนี้เพลงนี้ปะสง
โอ๊ยหัวฟู
ลืมไปนะครับลืมไปว่าเขาเนี่ยบอใจ
สงสัยอยากได้แฟนเหรอไม่ใช่
อืม
ลืมไปว่าเฮาบ่ใจคนฮัก แค่คนแอบฮักแค่คนแอบหวงแอบห่วงใย
แล้วข้างบ้านเขาไม่บอกให้หยุดเหรอ
ไม่มีจ้ะอยู่ทุ่งนา อ๋อลืมไปว่าบ่ใจแฟน
แล้วไม่กลัวตำรวจบ้างเหรอ
กลัวทำไม
แม่แม่มันเป็นบ้านเนาะแต่อยู่กลางทุ่งนา
ซ้อมรอปีใหม่ ซ้อมรอสงกรานต์
ยืนผสมเราเหรอ
หาคีย์ไงมันต้อง
สงกรานต์เจอกันเลย
มันต้องหาคีย์นานนะ
นิดเดียว กูว่าแล้วคิด
แล้วมันด้วยไม่ร้องเพลงผู้ชายนะจ๊ะ
เออ แล้วมึงก็ไปกินแก้วมา กินใส่เอ็กซ์เหรอมั้ง
อยู่ห่างไกลกันมันโทรบางหาบอกนะอายนะ อย่าทำเป็นเลอลืมเบอร์มือถือของน้องนะ อย่าทำเจ้าชู้เมื่ออายนั้นไปไปอยู่ไกลตา มีคนมองหามองหาอายอยู่เสมอ อย่านอนดึกนะเนอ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 เดี๋ยวจะตื่นสาย
ไม่คือประเด็นน่ะไม่มีใครเตือนใครเลยเหรออยู่สองคนอ่ะ
บอบอกว่า
ไม่มันไม่ดี
บอฮะ
เปลี่ยนไมค์สิเผื่อมันจะดี
เพราะว่าไอ้นะเป็นคนสำคัญ ก็คนมันหักมันหัวก็เลยต้องหึง
จำผิดด้วยอีดอก
ก็คนมันซึ้งคนมันคิดถึงคนมันผูกพัน ความฮักบางตาเลยทำหัวใจคือไปแบบนั้น
วันหลังต้องสโลปอมากูจะเลิศ
ขอโทษแล้วกันที่ตัวน้องนั้นแอบเพ้อใจ
วันหลัง
ลืมไปว่าเฮาบ่จอใจแฟนแค่แอบควงแขนแค่แอบเป็นแฟนในใจ
เอา นะ
ลืมไปว่าเฮาบ่ใจคนฮัก
แม่ยุ้ยเป็นอย่างสูหนาแล้วเป็นอย่างอ่ะ
แค่คนแอบฮักแค่คนแอบหวงแอบห่วงใย
หนาแม่ยุ้ยเป็นอย่าง แม่ยุ้ยข้างตี
ลืมไปว่าอ้ายน่ะเป็นแฟนเขา
สู
บ่ใจแฟนเฮาบ่ใจแฟนเฮาฮักบ่ได้
ขอโทษด้วยนะ ลืมไปลืมไป ลืมไป ว่าเอาบ่ใจแฟนเก่า
เสียซ้อมหนักกว่าเดิมอีก
มาเตอร์มาเตอร์ อย่าว่ากันเลิกที เป็นแบบนั้น ก็มัน
นั่นเป็นแฟนกัน
ว่าเป็นกัน
จะเป็นจะอันเกิดบ้านน้องนั้นแอบพักงาน
หนูไม่ใช่คนเหนือแม่หนูเป็นคนกรุงเทพอ่ะ หนู
ทุกคนถ้าใครถ้าใครอยากให้ทั้งสองคนหยุดร้องนะคะ ช่วยไปกดไลค์ให้ช่องของช่องซ้อนะคะ ทุกคนรีบไปกดไลค์แล้วให้เขาหยุดร้องเพลง
วันวัยรุ่น วันวัยรุ่น
มันห่วงก็เลยต้องหึง คนมันคิดถึงคนมัน
ซอ โอปอบอกว่าซอเหมือน สาวหวานป่าตอง
ทุกคนคะทุกคนคะ
เอ้ย สาวหวานเบอร์ตอง
อันนั้นมะม่วงอันนี้ลอเรนใช่ไหม อันนี้ส้มกับกล้วย
มา
เฮ้ย
เฮ้ย ใครมาได้มาเลยเด้อ
ร้องได้เหรอเพลงเนี้ย
เออเออได้ครึ่งเพลง มาเด้อได้ครึ่งเพลงเด้อ
ซ้อมมันเป็นนี่นะ ที่ซ้อมเป็นนี่นะ
เกิดบ่เจียมันนึงอากรอมันทามันกะยางนามันเกยกันรักเหมือนจะตุ้มกีทาอ้อยจือตามเกินกับเนียกะนึกกึดใจรัว
บอบอบอกเหนื่อยมากนะ
รุ่นสับไงสมัยสับไงเม็นมอเตอร์ไซค์กันจีรัวแต่เคลียเวียเมียต้องจัวเวียเมียต้องเจียปากกระดอนเลียดอนเวียเลียดอนทา ดานาขอใครนายลาวขอกดของเราขอควายเข้านา ขอคนครึ่งข้างคอและข้างข้างควางก็หัวใจก็ดอจานใจดี ฮะฮะได้มาเลยลองเลย
เมาปะ
อ๋อบอบอบอกว่าอีกสิบนาทีเดี๋ยวมา
บอบอต้องมาแล้ว เจอกันวันที่แปดจ้า
ไปวันนี้บสอดแจงบอนอน
ได้มาเดียวมานึงอากรอมันทาม
อุ้ยเขากินัดีเขากินน้ำเปล่าน้ำแร่อย่างดี
นกะยานน้ำมันเคยกันรักมืด จะต้องกี่ทาอ้อยจือตามเกินกับเมียนกระเนิดกึดใจรัวสี
แต่ต้องเทที ละนิด น้ำเปล่าแบบต้องเททีละนิด
วัยรุ่นสับไง
ที่ญี่ปุ่นชอ
สมัยสับไงเม็นมอเตอร์ไซค์กันจีรัวแต่เคลียเวียเมียนต้องจัวเวียเมียนต้องเสีย
บ ทำไมล่ะ กินเหล้าไง เรื่องกินโซจู คนเดียวเลยงง
เวียเมียนต้องเจียดอเวียเลียดอทา รัวจอจ้าเรามากีทาเวียนโมภาษาภาษาภาษาบอกเราอาตุปีนากระแสรัวแต่เขาจบยันเดินกาโค้ยเขาเมียคนมาเดีย
เออ
อ่า
เขาเราแบบภาษาบ้านเกิดเขาเลยอ่ะ
ได้ละ เออ
เพลงอะไรแม่
ทุกคนอย่าลืมไปส่งของขวัญให้ซ้อนะคะ
แม่ขอเพลงอันนี้หน่อย
นี่
ดูมูซิ
ส่งของขวัญกดไลค์ให้ก็ได้
ออกไปยังวะ
มาดับนา มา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 ดับนา มาดับนา มามามาดับนา
ไม่ยุ้ย
ไม่มีอย่างฉันก็ไปเปลี่ยนชุดแล้ว
มาดับนาภาษาสว่าง มาตำลังรักมันเด้งภาษา คนไทยยังแจมาไม่ธรรมดา ถามมาดับหน้าดับหน้าดับหน้าจับมือจับมือ มาเธอการขาแรงไร มาทายอย
เมยุ้ยเมยุ้ยไปมาถึก
ปีรอยห้านู่ระดับฝีมือเจอทองมาเจอระดับนี้ให้มันเจอระนา แม่บับรับขมาเต มาเด้งจิงกี้ยี่มาดับนา ระดับนี้เฮยมาไม่ธรรมดา สองมือเปิดซาเปิดซาเปิดซาทำมือทำมือ
เมยุ้ย เม เมยุ้ย
มาดับนาก็มามึง มาตะลังเพราะมันเป็นภาษายิ้ม
เมยุ้ยแม่สัว
ทางเครื่องไปบ่เป็น
มาดับนามามาดับนา
ยายเคยร้องเพลงเดียวเพลงอะไรบ้างวะ
มาดับนามามาดับนา
ไม่เคยอ่ะเคยร้องแต่เพลงชาติเนาะ
ขอคะแนนมาเลยค่ะ
ทางเครื่องเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันเด้อ
เพลงยิ่งยงเพลงอะไรวะ ใช่ไหมมีเพลงเขมรด้วยอ่ะ
ก็รู้จักเต้นเต้นได้
ร้องเพลงนี้ป่ะ
อย่าเพิ่งเอาไปกูจะดูเนื้อเพลง
เอาละ
เดี๋ยวไปตามบอบอก่อนให้มันรีบเข้ามา
มอเธอการขาแรงไร มาทับย่อยยิ่งเดี๋ยวว่ากับมือ ปีรวยห้านู่ระดับฝีมือจนพอมาเจอระดับนี้ให้มันเจอระนา แม่บาปับขมาเต มาเด้งจิงกี้ยี่มาดับนา ระดับนี้เฮยมาคลายสรา บอกมาทนตราภาษาภาษาทำมือทาเซลมาดับนากระมอมทาเมืองมาตำลังกระแม่มคืนเย้ว
เพลงอะไรวะ
แล้วนางร้องเป็นเหรอ
คน คนขำอ่ะ
คน คนดูงงอ่ะ
มาดับนา มามาดับนา
บอบอรีบทาครีมสี
มาดับนา
มาช่วยสั่งไอซอร้องเพลงเร็ว
มามาดับนา
ยายไม่ไหวแล้ว มาช่วยแบ่งเบาภาระหน่อย
เสิร์ฟไปเลยก่อน
เอาเพลงนี้สิตัวแฟนว่าจังไหนเร็ว
อุ้ยเมย์ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอาต้องเปิดรับแสงมาก
เฮ้ย เอาดีมึง
เอกพจน์นามจิต
เพลงยังแบบนี้
อย่าเปิดก่อน มันเป็นเพลงในตำนาน
มาสิ อ่ะ กระเทยตัวแม่ลุกขึ้นมา
เพลง
กระเทยตัวลูกลุกตามมา
เออ
ฉันแกยืน
ไอ้แจ็คมึงนี่นะ เดี๋ยวมึงโดน
เชฟบะ
เออ
คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
ไอ้ตอมลุกขึ้นเต้นดีเพลงนี้เร็ว
ชอบ ตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ
บ้านพี่หรือบ้านพี่อุ้มบ้านกู
เชฟบะ
อยู่บ้านกูไอ้แจ็ค
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า อันหน้าผากนกนูนบวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะ
เออ
น่ารักก็ไม่พี่ เชฟสเลนเดอร์ เซ็กซี่
เออ
หน้าสูหน้าสีหน้าดูหน้าดีอาชีกอ
เออ เออ
เชฟบะ บะบะบะไม่ละไม่ละหน้าคลอหน้าคลอ
ไม่ล่าไม่ล่านะ
รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ
ลืมลืมหัวซิปไปแล้วค่ะ
อ่ะต่อไปหลอดละ
อุ้ย แม่ฉันเร็วต้องไปสัวอุ้ยกดดันเว้ย
ๆแล้วแล้วฉันสิเต้นแบบไหนบ้างไปหากระโปรงกันเด้อ
ขอท่าด้วยอู้ท่ามันเป็นยังไงอะ
ไอ้ซอลุกขึ้นเต้นดีเร็วๆถ้าอยากได้ของขวัญอะ
เอา
เออทารักยาย ทารักต่อไป
อารมณ์เสียก่อน
เออ
มาจ้าลุกขึ้นมาโยนมาเลยยี่สิบบาทสามสิบบาทแปะมาแปะมาเร็วอู้ ไปซื้อ ไปฉีดเส้นเสียงอักเสบก่อนพรุ่งนี้น่าจะเป็นเส้นเสียงอักเสบ
มึงกระเทยเหมือนคนเมาเหล้าอ่ะ แม่กระเทยมันเหมือนคนเมาเหล้าอ่ะ
จ้าจ้ามามามาทางบ้านลุกอีบ้าแก่ๆลุก
ไม่ลุก